วันนี้แม่ดื้อกำลังจะเดินทางไปที่เมืองโมลเดนะคะแล้วก็คนเขาก็ไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนมาไหนกันนะคะ เดี๋ยว เราจะถ่าย วิวข้างทางให้ดูก่อนนะคะ ตามแม่ดื้อไปเมืองกันค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็คือฝนตก เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกฝนตกนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้แม่ดื้อได้อาหารร้านไทยอะไรมาบ้างนะคะ อาหารฝรั่งไม่ต้องดูเสียเวลานะ <laughs> ดูอาหารไทยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ แม่ดื้อได้มา3ถุงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละถุง อันนี้มะเขือเทศนะเอาออกไว้ เส้นหมี่หมดนะคะ ก็เลยซื้อเส้นหมี่มา2ห่อ แล้วก็ซื้อกะทิมา4กิโล แล้วก็ซื้อหัวใจไก่ มีหัวใจไก่2โลนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อจะเอาไว้ข้างนอกนะ อันนี้เดี๋ยวจะหั่นแล้วถึงจะแบ่งใส่ฟรีซไว้นะคะ อันนี้มันเป็นแบบฟรีซนะ ตรงนู้นก็เอาไก่ออกไว้นะคะไก่เหนียวบ้านแม่ดื้อไก่เหนียวเขาเรียกว่าไก่เฮิร์นเนี่ยมันเป็นไก่เหนียวนะแม่ดื้อเอาออกไว้ เสร็จไป1ถุง แล้วก็อันนี้ก็มีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็มีมะละกอ แล้วก็ได้มะม่วงเปรี้ยวมาแต่ว่ามะม่วงอันนี้มันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่มีกินเนาะ เดี๋ยวขยับ แล้วก็ได้เงาะนะคะเงาะซื้อมา2แพ็คนะคะอันนี้ ได้เงาะนะคะมันมีแค่2แพ็คพี่ยิ้มไม่ใช่พี่ยิ้มพี่ดื้อชอบนะคะลูกชายแม่ดื้อก็เลยซื้อมาแต่ว่าถ้ามันมีอีกแม่ดื้อก็เอาอีกนะแต่ว่ามันที่ร้านมันมีแค่2แพ็ค แล้วก็แหนมอยากกินข้าวผัดแหนมนะคะก็เลยซื้อแหนม ของที่ร้านเอเชียมาด้วย แล้วก็ได้อันนี้ได้ใบโหระพามานะแม่ดื้อจะแกงเขียวหวานนะคะอยากกินแกงเขียวหวานขนมจีนแกงเขียวหวานเมื่อวานไปดูใครกินนะพี่ยายไหมกินขนมจีนแกงเขียวหวานแม่ดื้อเลยอยากกินด้วย แล้วก็ได้อะไรนะ ชะอมค่ะชะอมแม่ดื้อจะเอาไว้กินกับส้มตำนะส้มตำกับชะอมอร่อย ใครไม่เคยกินลองนะอร่อยจริงๆแม่ดื้อลองแล้ว แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดแม่ดื้อหมดนะคะก็เลยซื้อมาเดี๋ยวจะใส่ฟรีซนะคะที่เหลือแล้วก็ได้ตะไคร้มาห่อหนึ่ง แล้วก็ได้อันนี้ ที่บ้านคนอื่นที่เขาอยู่ในเมืองเขาอาจจะมีนะบ้านแม่ดื้อถ้าไม่ไปร้านเอเชียไม่มีนะคะแบบนี้ตามร้านที่แบบอยู่แถวบ้านแม่ดื้อเนี่ยมันไม่มีขายนะคะอันนี้มันจะเหมือนกระหล่ำปีบ้านเราค่ะมันจะไม่หนานะคะมันอร่อยแม่ดื้อชอบเอามาซอยกินกับขนมจีนนะคะ แล้วก็ได้มะเขือเปราะมะเขือพวงจะแกงเขียวหวานนะได้มะเขือเปราะมากี่แพ็ค ได้มะเขือเปราะมา1 2 3ได้มะเขือเปราะมา5แพ็คแต่ว่าไอ้ลูกลายๆนี้แม่ดื้อจะมาทำซุปมะเขือนะไอ้ลูกเขียวนี้แม่ดื้อจะเอา2แพ็คทำแกงเขียวหวานแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งเนี่ยจะเอาไปทำซุปมะเขือ3อันนี้นะคะ คิดเอาไว้แล้วก็ได้หอมแดงไทยมานะคะ อยากเอามากินกับซุปมะเขือนั่นแหละแล้วก็ได้อันนี้เอาได้มา3แพ็คนี่หว่านี่นะคะได้มะเขือลายเนี่ยมะเขือลายอย่างเงี้ยนะคะได้มา3แพ็ค แล้วก็ได้ซีไม่ใช่ซอสปรุงรสมาขวดหนึ่งนะคะจริงๆบ้านแม่ดื้อจะมีสต็อกไว้นะคะก็คือถ้าเปิดใช้แล้ว1ขวดก็จะต้องมีขวดหนึ่งที่อยู่ในสต็อกเพราะฉะนั้นแม่ดื้อเอาขวดหนึ่งมาใช้แล้วในสต็อกมันหมดแม่ดื้อก็เลยจะต้องซื้อเก็บไว้นะคะจะไม่ให้ขาดบ้านเลยนะพวกซอสน้ำมันหอยน้ำปลาเนี่ยแม่ดื้อจะไม่ขาดบ้านนะคะ แล้วก็ได้มะนาวค่ะ ก็หมดแล้วแล้วก็มะเขือเทศ ก็เนี่ยค่ะที่ได้มาวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ แล้วก็สามีเอาอันนี้มาให้นะคะ ก็เป็นรถครอบครัวแหละค่ะใช้ด้วยกันเนาะเพราะว่าบ้านแม่ดื้อมีรถกันแค่คันเดียวนะก็คือสามีใช้แม่ดื้อใช้นะแล้วก็พ่อปู่กับแม่ย่าเขาก็มี2คันนะคะแต่ว่าคันนึงจะเป็นรถคันเก่าพี่ยิ้มก็จะใช้คันเก่าคันนั้นนะคะก็วันนี้ก็หมดไปแล้วค่ะทั้งวันกับแม่ดื้อเนาะ พี่ยิ้มกับอเล็กซานเดอร์ไปพี่ยิ้มกับขี้ดื้อไปลองรถนะคะอากาศแบบนี้คุณดูนะ อากาศไม่ดีเลยก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะทำแกงเขียวหวานกินแล้วนะคะเพราะว่าเอาไก่ออกไว้แล้วไอ้น่องไก่เอาแช่ฟรีเอา ออกมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะแกงเขียวหวาน ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะและถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยกัน ถ้าอยากกลับมาดูกันอีกก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แต่ในระหว่างที่รอคลิปวิดีโอใหม่สามารถกดดูคลิปวิดีโอเก่าด้านข้างได้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณมากค่ะ